สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ เริ่มต้นการเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ขึ้นที่สนามบินดอนเมืองนะคะ จุดแวะพักแรกที่เราไปก็คือหาดไม้ขาวค่ะ บริเวณนี้เป็นจุดที่ชมเครื่องบินนะคะ แต่ในช่วงนี้เครื่องบินไม่ได้ลงด้านนี้นะคะ ก็เลยไม่เห็นนะคะ และนี่ก็คือที่พักของเราในทริปนี้ค่ะ ชื่อว่า Wayla Villa นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็เป็นที่พักเล็กๆ ที่มีห้องพักไม่มาก การตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ของบ้านญี่ปุ่นนะคะ ห้องพักที่เราพักนะคะ ก็จะเป็นห้องลักษณะที่เป็นเตียงสองชั้นค่ะ ซึ่งนอนได้ก็คือสี่คนนะคะ แต่เตียงเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากจะนอนเตียงละสองคนก็น่าจะได้ค่ะนี่เป็นเมนูอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ซึ่งก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นข้าวต้มหรือว่าขนมจีนค่ะจุดที่เราพักกับหาดไม้ขาวก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ สามารถปั่นจักรยานมาได้หรือว่าขับรถมาได้ไม่เกิน ห้า นาทีก็ถึงค่ะ จะเห็นได้ว่าบริเวณหาดไม้ขาวไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่ แต่ว่าจังหวัดก็เริ่มเปิดคลายล็อกให้สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้แล้วค่ะนี่เป็นเมนูอาหารเย็นของเรานะคะ ซึ่งเราอ่ะได้ให้ทางที่พักจัดทำให้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีมานำเสนอว่าวันนี้มีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึก มีปู ราคาเท่าไหร่ กิโลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้เขาทำให้ ก็จะสามารถรับประทานได้ที่บริเวณสนามด้านหน้าของที่พักได้เลยค่ะแนะนำว่าอาหารทะเลที่นี่สดแล้วก็ไม่แพงแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ